โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์สถาบันการศึกษา ทุกคนร่วมใจยึดมั่นศรัทธา พัฒนาตนพัฒนาสถาบัน
โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 โดยได้รับความร่วมมือจากสภาตำบลห้วยทรายเหนือ และพระครูโกวิทวัชรสาร อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างแทงกระจาด ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน โดยใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ บ้านทุ่งมะม่วงตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี โดยเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลห้วยทรายเหนือ ตำบลสามพระยา และตำบลไร่ใหม่พัฒนา
ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดย นางณัฐิกา มุนตองคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ ด้วยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาสู่องค์กรคุณภาพ นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะพื้นฐานสู่อาชีพ เป็นคนดี มีคุณธรรม ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในปีพุทธศักราช 2556 โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา รุ่นที่ 2 ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียน โดยมีเป้าหมายคือ ให้โรงเรียนสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง
ปัจจุบันโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์มีนักเรียนจำนวน 295 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 5 ฝ่ายดังนี้
ฝ่ายบริหารวิชาการ ครูคำนวณ สมศรี ฝ่ายบริหารงานบุคคล ครูเรวดี มากสอนทรง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ครูจิตสุโข รวยรุ่ง ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ครูสุกิจ เขียดทอง ฝ่ายแผนงานและนโยบาย ครูอัจจิมา เผ่าจินดา
โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ส่งเสริมผู้เรียนในทุกๆด้าน เช่น ด้านวิชาการ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เน้นการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้วิเคราะห์อย่างเป็นระบบ สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง โดยมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ และป้ายนิเทศต่างๆ
ด้านทักษะชีวิตที่มีการส่งเสริมทั้งดนตรี กีฬา ศิลปะ นาฏศิลป์ นันทนาการ และงานสร้างอาชีพผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และหลักสูตรทวิศึกษา
ด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม รักและสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์
โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน
ปัญหานั้นจะต้องเป็นปัญหาเชิงพฤติกรรมและแก้ได้
สาเหตุของปัญหาคือ ไม่เขียนชื่อรองเท้า วางรองเท้าไม่เป็นที่
ถ่ายทอดความรู้ผ่านการทำโครงงาน มีความสามารถในการสื่อสาร ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์ มีวินัย ใส่ใจรับผิดชอบ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีจิตอาสา และเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ
ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ด้วยกระบวนการ Active Learning มีความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม มีความเข้าใจ ตระหนักรู้ และมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล
ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนกลับบ้านหรือออกไปทำกิจกรรมต่างๆนอกห้องเรียน สิ่งที่เราจะได้ก็คือ นักเรียนโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหากใช้งาน สถานศึกษาได้รับความไว้ใจจากชุมชนในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษา สามารถพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองดีของชุมชน เป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับสถานศึกษาใกล้เคียง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ด้านการพัฒนานักเรียนให้เป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท
การเสริมสร้าง
คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
คุณธรรมทุกพื้นที่
ความดีทั้งโรงเรียน
โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ขอขอบคุณค่ะ